สวยเนาะอืม อ่าเดี๋ยวเราจะ เราต่อเนาะต่อใช่ไหมคะต่อนะคะ อ่ะต่ออีกนะคะเมื่อกี้
คือการถ่าย เอ็ม วี มัน กว่าทุกคนจะได้เห็นภาพที่มันสมบูรณ์และสวยมันจะมี
เอาลุงลุงมาแล้วย้ายย้าย ไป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 
อันนี้ผมไม่เอาหน้า
เราอยู่นี่นะคะ
เก้าเก้าเสียน
เบื้องหลังนะ เบื้องหลังเนาะ
มารับชมเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี นะคะ
สีดำไอ้เขาสีดำ
กล่องกัน
ครับ
สวัสดีค่ะนี่ข้างๆนะคะ
อ่ะพร้อมครับ ย่อมาขวาเตียง
บอสมัน
ขวาไม่ต้องถอยหลัง
คุณป้าแตนก็กำลังจะไปที่อำเภอนะคะ ดู เอ็ม วี ไปก่อนนะคะ
เราก็ เอ็ม วี ไปก่อนนะครับผมเนาะ
มา ที่พร้อมตั้งแต่แรกเหมือนที่ที่เดิมครับ
ไม่น้อย คุณอ้อรับสวยมากเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ห้าครับ
ให้กำลังใจรับชมนะครับ
เทคสองสี่สามสอง
ก็ดูตามหลังไปก่อนนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชม กดให้แล้วขอบคุณมากนะครับวันนี้ดูคุณอ้อครับเปิดอ่าเพลงใหม่นะครับเนาะกำลัง เอ็ม วี อยู่นะครับเดี๋ยวผมติดตาม
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
แรงเลยนะครับผม
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมนอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ย้อนขอสองนั้นสรรเสริ นเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สามสอง พัดครับ
เจ็ด
น่าใครจะถ่ายรูปภาพนิ่งอะไรไหมครับ
แกถ่ายไหม ถ่ายไปได้เหรอ
เพิ่นเมื่อยแหละ
อ่าเหนื่อยแล้วเนาะ
เพิ่นเหนื่อยแล้วจะไปหนังเพิ่น
แต่ว่าเหนื่อยแล้ว
ตั้งแดดเนาะ
แดดแดดร้อน
ถ่ายภาพนิ่ง
สวัสดีครับคุณสามิตรนะครับผม สวัสดีครับคุณของเพชรนะครับสวัสดีครับผม โอเคครับ สวัสดีครับคุณสมัยนะครับผมจากกรุงเทพนะครับ
ข้างด้านข้างนั่น ข้างเห็นเห็น
หมายถึงมือข้างเขาอ่ะ มีกล้องบัง ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ข้างๆเอียงๆอย่างนี้เหรอ
ข้างเอียงๆ
เสียงๆหน่อยเอียงถ่ายมุมไหนสวยโฟกัสมุมไหนสวย
นี่ก็เป็นการถ่ายอีกเพลงหนึ่งนะคะ ของน้องต้นอ้อค่ะ
มิติหน่อย เออ คือไม่ต้องตรง คือให้ใช้อาจจะใช้บางลูกอาจจะใช้มือข้างๆได้
มีครับเปลี่ยนชุดผู้ไทยไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่เปลี่ยนแล้ว
ค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ
อ๋อมีอันเดียวเลยพี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ่าถ้ามีอันเดียวถ้ามีอันเดียวขออีกรอบหนึ่ง
เป็นกำลังใจให้ทีมมาดิพีทนะคะ แล้วก็หนูนาพาไปดูด้วยจ้า เพชรสมรทีวีนะคะ